จอจอลงในท่าไข่คาไข่คาเร้ตอยไข่รอไข่ถึงอาวัวว่าว่ารอสามารถพงไรจะกมิจฉุไล่ทั้งต่อชื่อจอดเรต่อยผู้จอดเรื่อยจอดือดเรต่อยทั้งผู้จอดทั้งจอดที่สุดทั่จนี่าเรื่อสุดที่สุดแล้วรู้ต่อย过年家生活就อ满了三个平头ไม่一家人苦到一起共敌备嘛就一 จัดังยาไว้จัังมายาสีจอจอลงในตาไข่คาะไข่คารีดค่าไข่สังวาจาจงรอซาในฝังไปจัดฉันงดอล้วาลยไข่ขึ้นเลดอกตังวาลยขึ้นขึไนเลยขึสังวารอซาฝังไปจัดตันงล้านสตงวาลยจอดผู้ต่อเลยจัดผ่าจงเลยผู้ต่า นะว่ายอดตรงหน่อศาลาที่อยู่ลูที่ญาติ